คราวนี้จะมาตอบข้อสงสัยของผู้ปฏิบัติ บางท่านบอกว่าดูใจเต้นแล้ว จนกระทั่งมีความเสียงเปรี้ยที่หูแล้วก็เห็นแสงสว่างที่หน้าผาก กลับมาดูใจเต้น ไม่เห็น ก็เลยกำหนดดูลมหายใจเห็นความสว่างทั่วกาย ถูกไหม ถูกไหมคะ การดู ถ้าเราไม่ทิ้งฐานนะในสติปัฏฐานสี่เห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมแล้วแต่ฐานไหนจะปรากฏชัดเราก็ดูฐานนั้น คราวนี้อาการของเมื่อคือเข้าสู่ฐานจิตแล้วเนี่ยจากไอ้ที่ว่าหูเปรี้ยแล้วเข้าไปสู่อายตนะที่ละเอียดหน่อยนึง นะก็พูดง่ายๆว่าก็เห็นแสงนั่นแหละ ในสภาพที่ละเอียด คราวนี้มาดูใจเต้นมันยังดูไม่เห็นมันละเอียดไงเพราะสติเราตามไม่ทัน ก็เลยมาดูที่กายหยาบคือดูลมหายใจ นะพอดูลมหายใจที่เข้าออกที่ละเอียด นะก็คือเข้าสู่ส่วนละเอียดแล้ว นะ คือเรามีเทคนิคออกจากว่าเมื่อดูใจเต้นไม่เห็นก็ใจเต้นก็เป็นฐานกายเหมือนกันนะ พอเริ่มเข้าสู่ฐานจิตแล้วเนี่ยเราสติตามไม่ทันก็เลยมาดูฐานกาย ดูที่ลมละเอียด นะปรากฏว่าเห็นแสงสว่างทั่วกายอันนี้ถูกไหมคะ อันนี้ก็ถูกต้องแต่ว่าอย่าไปติดแสงสีอันนั้นเป็นผล เพราะนั้นขอให้เราวางสติไว้ที่ฐานกายในกายต่อก็คือฐานลมความรู้สึกที่ลมกระทบ ถ้าดูฐานจิตเห็นความเกิดดับที่กลางทรวงอกเห็นหรือทางซ้ายทางขวา นะของในทรวงอกหรือว่าเหนือสะดือ2 นิ้วหรืออะไรเนี่ยก็มันเห็นตรงไหนที่ชัดเจนเราก็ดูตรงนั้น ดูต่อไปให้มันละเอียดเข้าไปยิ่งขึ้นพอมันหายไปเราก็น้อมมาที่ฐานกายต่อ อันนี้เป็นคำตอบสำหรับผู้ที่มีปัญหา ที่สงสัย แต่อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า พอเราทำสมาธิแล้วเนี่ยจิตรวมแล้วเนี่ยมันนิ่งเงียบอยู่ ตอนแรกก็เกิดปิติสมัยก่อนเนี่ยนะพอหลังจากข้ามจากปิติแล้วทำบ่อยๆครั้ง เห็นเป็นเรื่องธรรมดาแล้วคราวนี้ก็ทำ จนจิตรวมแล้วเนี่ยมันนิ่งเงียบอยู่เฉยๆสักพักก็ถอยออกมาถอนออกมา เป็นอย่างนี้หลายเดือนแล้วเราจะแก้ยังไงเหมือนกับถึงทางตัน อันนี้ก็ไม่ยากหรอกถ้าเราเจริญสติปัฏฐานสี่นะ จะเป็นแบบลมหายใจหรือความรู้สึกที่ลมกระทบแต่ อาตมานี่ขอแนะนำในเรื่องที่ว่าให้มีความรู้สึกด้วยเพราะว่า จะเชี่ยวชาญใน ในบัพพะอันนี้ส่วนการดูลมหายใจเนี่ยถ้าจะฟังให้ชัดเจนต้องไปถามครูบาอาจารย์หรือผู้รู้ ในแง่ที่ปฏิบัติอานาปานุสติกรรมฐานโดยเฉพาะ นะซึ่งข้าพเจ้าเคยปฏิบัติมาสมัยเป็นฆราวาส ก็รู้บ้างเล็กๆน้อยๆ อันนี้ก็ขอตอบในเรื่องของ นะผู้เจริญ สัมมัญญะบัพพะ นะก็คือเมื่อเราดูลมหายใจเอาแบบลมหายใจกระทบเสียดสีที่ปลายจมูกแล้วกัน ถ้าสมมุติว่าเราดูไปจนกระทั่งถึง จิตที่สงบแล้ว เฉยแล้วมันก็ถอนออกมานะอันนี้เราจะ มันถึงทางตัน ทำอย่างไรก็ได้อย่างนี้อยู่อย่างนั้นถึงแค่จิตสงบอันนี้เป็นการเจริญสมาธิเฉยๆอย่างเช่นเราภาวนาพุทโธ พอเราภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธพอสติทันพุทโธปุ๊บเข้าไปสู่ความมันก็จะเข้าไปสู่ความสงบตามลำดับชั้น ตั้งแต่ชั้น 1 2 3 4นะถ้าเป็นชั้น 4ก็อุเบกขาเอกคตาจิตเฉยๆนะแล้วก็เป็นหนึ่งอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวมันก็ถอนออกมาการที่มันถอนเร็วหรือถอนช้าเนี่ยขึ้นอยู่การกระทำเหมือนกัน ถ้าเราภาวนาพุทโธมากๆเป็นนิจเป็นศีล นะ จนผ่านอุปสรรคมากๆเราก็ยังพุทโธอยู่อันนี้เวลาจิตรวมปุ๊บเนี่ยมันจะมีน้ำหนักมากอยู่ได้นาน แต่ถ้าเราภาวนา ไม่เท่าไรและจิตรวมสงบคือเราสร้างพื้นฐานภายนอกมาน้อย เพราะนั้นมันเข้าไปสงบแล้วมันก็ถอนตัวออกเร็ว พูดง่ายๆว่าเราอยู่กับเรื่องอื่นมากบางทีคนที่มีปัญญามากฟุ้งซ่านมากมีสมาธิมากกับปัญญาก็ไม่เกิดมันก็ซื่อบื้อ เพราะนั้นวิธีการแก้ก็คือเราน้อมสติมาที่ ดูความรู้สึกที่ลมกระทบที่ปลายจมูกหรือมีใจเต้นก็ดูใจเต้นมันจะก้าวต่อไปได้ผ่านจากจุดนี้ไปได้ไปสู่ความละเอียดชั้นสูงๆขึ้นไปได้อีก นะก็คือผ่านนิวรณ์ผ่านมาร นะขึ้นไป นะชั้นสูงๆได้อีก